สวัสดีจ้าทุกคน Hello everyone นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้หนิงจะพามาผ่าฟืนจ้ะพี่น้องนี่จะฟืนจากการตัดต้นไม้นะจ้ะพี่น้อง โอ้ยอากาศเย็นพี่น้องหนาวเดี๋ยวหนิงพามาผ่าฟืนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเมืองขวัญฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะว่าเขาใส่กันแบบใดจ้ะ ไปเบิ่งกันจ้า นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ฟืนที่ตัดออกมาจากต้นนั่นละจ้ะพี่น้องนะนี่เนาะ พวกนี้ก็เก็บไว้เป็นฟืนจ้ะพี่น้องนี่เนาะนี่เดี๋ยวพวกนี้ก็ จะตัดด้วยเครื่องนี้นะคะเพื่อนๆนี่จ้ะพี่น้องขวานผ่าฟืนฟินแลนด์เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ กะอันนั้นจ้ะพี่น้องมันเป็นอันนี้จ้ะเครื่องอัตโนมัติเนาะแต่ว่าเฮา ยามเฮากดนี่ มันจะมีปุ่มกดให้เฮากดนี่ปุ่มหนึ่ง สองปุ่มซึ่งเขาสิบ่ให้เฮา ช่วงที่ว่าเครื่องเฮ็ดงานน่ะ มือเฮาสองมือต้องบ่อยู่อันหม่องใดหม่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมือหนึ่งจะอยู่นี่ แล้วมือหนึ่งจะอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะเพื่อความปลอดภัยเนาะเพื่อ safety นะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวนิ้งเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องมาเบิ่ง เครื่องผ่าฟืนฟินแลนด์พี่น้อง นี่เราก็จะใช้เครื่องอัตโนมัติเนาะ นี่มือหนึ่งเราจะอยู่นี่ มือหนึ่งเราจะอยู่นี่นะคะเพื่อนๆเพื่อไม่ให้มือมันมาเข้านี่นะคะเพื่อนๆนี่เนาะ ก็จะเป็น safety จ้ะ นี่นะคะเพื่อนๆมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ มันก็จะอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ จะปลอดภัยจ้ะเพราะว่า ต้องระวังมือเด้อพี่น้องมือห้ามเข้านี่เด็ดขาด ถ้าช่วงที่ว่าเราใส่เครื่องน่ะมือสองข้างเราจะ กดปุ่มนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ นี่ เราก็จะนี่จ้ะ คือเขาเฮ็ด safety มา ให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องเราบ่ต้องย้าน นี่ ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนี่เนาะ เพราะว่ามือสองข้างเขาสิให้มือสองข้างเราได้เฮ็ดงานพร้อมกันจ้ะพี่น้อง นี่ นิ้งสิผ่าอันนี้ให้มันหน่อยกว่าเก่านี่เนาะ เครื่องเล็กๆใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวสามีหนิงกลับมา นี่เนาะ นี่เฮ็ดน้อยๆ จะเอาเล็กแค่ไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ตามที่เราต้องการเลยเนาะ นี่จ้ะ นี่ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ นี่ผ่าได้ ถ้าเอาใหญ่ก็ได้ ถ้าเอาน้อยก็ได้ นี่เนาะ ตามที่เราต้องการเลย อยู่กับสามีนี่ไง เครื่องอัตโนมัติเบิดละจ้ะพี่น้อง <laughs> งามเนาะ จ้ะ พี่น้อง มือสองข้าง นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ เป็นน้อยๆ จ้ะพี่น้อง อันนี้วางอย่างนี้เนาะ ยังสิเฮ็ดน้อยๆ ยังบ่เฮ็ดใหญ่ น้อยๆ น่ารักจ้ะ แต่ว่าของปู่หนิงจะเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง ของปู่หนิงจะอันใหญ่ จะอันใหญ่ จะอันนั้นคนละแบบ เราสิมีสายพานพร้อม ส่ง ไปยามใดก็บ่พ้อปู่ตัดจักเทื่อ ถ้าไปแล้ว ถ้าพ้อเลาเฮ็ดตัดฟืน เดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งพี่น้อง อยู่นี่ต้องใช้ฟืนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนมีบ้านเนาะ มีเตาผิง ใช้ฟืนหลายพร้อมพี่น้อง ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง นี่เนาะ สำหรับคนมีบ้าน มีเตาผิงจ้ะพี่น้อง คนอยู่อพาร์ตเมนต์ก็บ่จำเป็นต้องใช้จ้ะ อพาร์ตเมนต์ เดี๋ยวอพาร์ตเมนต์เพิ่นก็มีเผาให้เนาะ แต่ว่ามันก็สะดวกสบายคนละอย่างเนาะ นี่ หนิงก็เฮ็ดน่ารักน่ารัก นี่ น้อยๆ น่ารักจ้ะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง หนิงกะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง หนิงน่ะเป็นคนอันนั้นเด้อพี่น้อง หนิงเป็นคนมักเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อีหยังที่เฮาบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้ยาก มันไม่ได้ยากไปกว่าความคิดเรานะคะเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ได้ยากดอก ซึ่งหนิงเป็นคนมักลอง มักเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รอบตัวเนาะพี่น้องเนาะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รอบตัวนะคะเพื่อนๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะ เนาะ นี่จ้า โอ้ย ม่วน <laughs> แฮ่งตัดแฮ่งม่วนเด้อพี่น้อง นี่เนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวหนิงก็จะให้สามีเพิ่นมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะมันจะได้เสร็จเร็วๆจ้ะพี่น้อง นี่เนาะหนิงก็มาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะเดี๋ยวหนิงก็จะให้สามีเพิ่นมาเฮ็ดจ้ะพี่น้องมันจะได้แล้วเร็วๆเนาะหนิงมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ นี่เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้ นี่ใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง ปกติหนิงก็บ่ได้ผ่าดอกพี่น้องสามีหนิงผ่า แต่ว่าหนิงมาเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า สามีหนิงเพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง เพิ่นบ่มักเข้ากล้องพี่น้อง หนิงก็เลยมาเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเนาะพี่น้องนะ ซึ่งเครื่องมันก็ใช้ง่ายเด้พี่น้องนี่ มันก็จะเป็นแบบว่าผู้หญิงก็ใช้ได้เนาะ มันบ่ได้หนักอีหยังมากมายจ้ะ สบายสบายนะคะเพื่อนๆนี่ เนาะ ขวานฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ ขวานผ่าฟืน นี่จ้ะ เอากะอันนั้นจ้ะมือสองข้าง ซึ่งอยู่นี่น่ะสิมีเครื่องทุกนั้นเครื่องนี่ตลอดละจ้ะพี่น้อง ให้เฮาอันนั้นเนาะ เครื่องอัตโนมัติซอยเฮา เฮาก็บ่เมื่อยจ้ะพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้มันน้อย เอาไว้เผาเตาผิงพี่น้องนี่เนาะ นี่ละต้นไม้ที่ตัดน่ะสองต้นเนาะพวกนิ้งเอาไว้ เอาฟืนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ปกติสามีเราตัด ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ไม้มันเปียก ไม้มันยังเปียกอยู่ แต่ว่าเราตัดไว้ใช้ปีหน้าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปีนี้พวกนี้มีอยู่ นี่นะคะ สบายสบายเนาะ นี่ ซึ่งอยู่นี่เฮ็ดงานนะมันมีเครื่องซอยอัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่ามันบ่ต้องเกี่ยงกันว่างานผู้หญิงงานผู้ชายจ้ะพี่น้อง ผู้หญิงก็ทำได้ มันก็บ่ได้หนักเกินจนว่า แบบว่าผู้หญิงสิเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้หญิงก็ทำได้ ช่วยงานสามีได้สบายๆนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ เพราะว่ามันมีเครื่องซอย มันมีเครื่องซอยอัตโนมัติพี่น้อง นี่หนิงสิเฮ็ดให้มันน้อย ยามหนิงเอาไปใส่ นี่จ้ะ นี่ ไป เนี่ย เห็นบ่ สามีเดี๋ยวสามีก็มาอันนั้นจ้ะ แตก นี่เนาะ เป็นหยัง เหนียวเลย หน้าหนาวมาก อุยุอะยะพี่น้อง ใส่เสื้อผ้าก็อุยุอะยะ นี่จ้ะ เนาะ ตัดให้มันหน่อย หน่อยส่ำใดก็ได้เด้อพี่น้อง ตัดได้ตามที่เราต้องการนะ นี่ ตามที่เราต้องการเลยจ้ะ <laughs> นี่ นี่เนาะจ้ะพี่น้องก็อันนั้นเนาะเป็น อิหยังล่ะเป็นมุมมองประสบการณ์ของการอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ หนิงก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะเจอกันคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ Thank you for watching. See you next video. นี่จ้ะเดี๋ยวสามีหนิงก็มาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาเฮ็ดจ้ะหนิงก็จะเข้าข้างในบ้านแล้วจ้ะพี่น้องมันหนาว นี่จ้ะ เนาะเบิดอันนี้เดี๋ยวหนิงก็เข้าข้างในบ้านแล้วจ้ะ ให้สามีเพิ่นมาเฮ็ด สามีก็บ่อยากออกกล้อง คนอยากอาย ไป ไม้มันเปียกพี่น้อง ไปจ้าหนิงเข้าข้างในแล้วจ้าพี่น้องให้สามีเรามาเฮ็ดต่อเนาะ ไปกันจ้าบ๊ายบาย